กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ เป็นอย่างยิ่ง
อย่างยิ่งอย่างยิ่ง
และท่านผู้ชมที่รับชมทุกคน
ทุกคนทุกคน
พวกเราเป็นกลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2ที่มาวันนี้พวกเรามีบทเพลงมานำเสนอที่ ดี บทเพลงของพวกเรามีชื่อว่า
พีทาโกรัสสุดท้ายสุดท้าย
พีทาโกรัสพร้อมไม่พร้อม
พร้อม
อะไรนะไม่ได้ยิน
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วแมนบอ
พร้อม
พร้อมแล้ว let's go
3 4พวกเรามาเรียนคณิตศาสตร์กัน ชื่อเรื่องพีทาโกรัสนั่นเอง ใครเธอรำว่ามันยากไป ทำไม่ได้เลยสักนิด มาลองมาทำกันไหมดูสักครั้ง ชื่อเรื่องพีทาโกรัสนั่นเอง ไม่ยากถ้าตั้งใจ เธอเองเข้าใจ เรามาลองทำไมดูสักครั้งในบทเรียนพีทาโกรัสนั้นง่ายง่ายนิดนิดฉันทำได้แน่นอนขอเพียงเธอและฉันนั้นเข้าใจมันทำได้แน่นอนโอ้ ลองนำ a กำลังสองมา บวกด้วย b กำลังสองนั่นเอง จะได้คำตอบ c กำลังสองว่าเป็นลูกสามเหลี่ยมมุมฉากในบทเรียนพีทาโกรัสนั้นง่ายง่ายนิดนิดฉันทำได้แน่นอนขอเพียงเธอและฉันนั้นเข้าใจมันทำได้แน่นอนโว้
5 4 3 2
Action
สำหรับมือนี้พวกเขาขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอบทเพลงพีทาโกรัส มีสมาชิกทั้งหมด 6 คนดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอุไรวรรณควรคอยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปัทชาสารากรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวรฉัตรแพนทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกมลวันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอารมณ์เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ และดิฉันเด็กหญิงอธิสราแช่มไทยสงฆ์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว 3 4
ภูมิแพ้พีทาโกรัสพร้อม พร้อม พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว 5 4 3 2
Action 3 4
1 2 3 4 5 6 7 8
3 4
บทพีทาโกรัสทำไมยากจัง น้องก็ฟังแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจ พี่เลือกที่จะสอนน้องเพราะเห็นน้องไม่เข้าใจ เลยนะ แน่ใจนะว่าคำที่พี่สอนมา มันจะถูกและทำให้น้องเข้าใจ น้องๆที่เรียนบทนี้ไม่ค่อยเข้าใจอย่างพี่ เลยนะ ไม่ได้มาเพื่อรวงใครใช่ไหม บทสองน้องไม่ค่อยเข้าใจ สามเหลี่ยมมุมฉากนั้นไง ลองหาความยาวด้านสามตั้งแต่มาเจอ A และ B ก็สุขใจเหลือเกิน A ชิด B ตรงข้ามของมันนั้นไง พี่จ๋าเรื่องพิธาน้องเข้าใจแล้วนะ สิ่งที่พี่สอนมา น้องเข้าใจแล้วมันไม่ยากเลย
โอ้ยมันตายอยู่
วันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พวกเรากลุ่มพีทาโกรัสกระทันหันค่ะ มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงหัตถยาสอนเคนค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภานีรัตนคำแสงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกวิศราต้นทรัพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวณิการโสภาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอาชิตยาสุขีค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงอารียพงษ์เชื้อค่ะ พีทาโกรัสกระทันหัน พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น
3 4
แปลกแต่จริง พีทาโกรั นั้นยากเกินไปไหม มันเป็นงานที่กระทันหันไป แต่มองยังไงก็ไม่ใช่ เป็นงานที่ฉันกลัวแปลกแต่จริง บอกกับฉันสิว่าพีทาโกรัสนั้น บอกกับฉันว่ามันทำง่ายยังไง เปลี่ยนคนที่ไม่เคยเข้าใจ ให้เข้าใจง่ายๆบอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเจอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่ามันทำอย่างไร ใจข้างในไม่ยอมแพ้ ยากมาแค่ไหน จะทำให้มันได้ดังใจ ถ้า A B C เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั้น ซึ่งมี A C และ B เป็นมุมฉากโดยที่ C แทนความยาวของด้านตรง ตรงข้ามมุมฉากจากดาดีดาดีดา A และ B แทนความยาวของด้านประกอบมุมฉากชาดีดาชาดีดา ชาชาดีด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 า ถ้า A B C เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั้น ซึ่งมี A C และ B เป็นมุมฉากโดยที่ C แทนความยาวของด้านตรง ตรงข้ามมุมฉากจากชาดีดาดีดา A และ B แทนความยาวของด้านประกอบมุมฉากชาดีดาชาดีดา ชาชาดีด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 า
สำหรับวันนี้กลุ่มพีทาโกรัสกระทันหัน ก็ขอจบการนำเสนอบทเพลงเพียงแค่นี้ค่ะ
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2
2/2
มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ 1 เด็กหญิงสุภชิตาหนูน้อย 2 เด็กหญิงอาทิตยาดวงพุธ 3 เด็กหญิงสาวิตรีพิทักษ์ 4 เด็กหญิงอภิสราโมดา 5 เด็กหญิงชุติพรอันตพิมพ์ และ 6 ดิฉันเด็กหญิงเกษรินปานว่องค่ะ 3 4
สวยเลิศเชิดหยิ่งจริงๆนะยะสวยเลิศเชิดกว่าใครๆที่ไหนสวยเลิศเชิดเก่งกระเด้งกว่าใครสวยเลิศเชิดใสกว่าใครทุกคน
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2
2/2
ขออัญเชิญบทเพลงบทพีทาโกรัสประจำบทเรียนที่ 2 อันเป็นที่รักยิ่ง
รักยิ่งรักยิ่ง
ขอใจแรกพีทาโกรัสพอไหมพอไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
ขอใจแรกพีทาโกรัส1 2 3แล้ว4
1 2 3แล้วสี่ แวบเดียวแค่ดู เลยทำให้รู้ว่ามันไม่ยากแค่ไหน อย่าบอกเลยไปว่ามันไม่ยากเท่าไร จะบอกออกไปก็คงไม่ดีไม่งาม ก็เลยแกล้งดู ก็เลยโอ้โหทำไมมันยากจังนะ พอครูเข้ามาโอ๊ยเข้าใจแล้วค่ะ อยากบอกไปว่ามันไม่ยากเกินไป แต่ครูอื่นจะได้ยินเสียงแบบว่าให้รอ แต่ครูนี้จะได้ยินเสียงครูบอกว่า ถ้า A B C เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก และให้ A และ B แทนด้วยความยาวของด้านประกอบโอ้ย และ C นั่นไงแทนด้วยความยาวของด้านตรงข้ามนั่นนะ และความสัมพันธ์ของด้านสองด้านนั่นนะ บอกเขาไปเลยว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2
2/2
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเพลงเศษส่วนประกอบท่าเต้น มีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงลลิตาโสภาภูมิค่ะ แถมแถม
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิง แถมแถม
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงเบญจวรรณ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงศรีรักษ์แถมแถม
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงเชดดาวแกงไทยแถมแถม
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงนารีทโวยค่ะแถมแถม
เพลงเศษส่วนหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
3 4เศษส่วนจ๋า
จ๋า
เศษส่วนพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
3 4
การบอกปริมาณต่างๆ การบอกปริมาณต่างๆในชีวิตประจำวันเรานั้นมักมีเศษส่วนประยุกต์ใช้เต็มที่ เศษส่วนประยุกต์ใช้เต็มที่ เศษส่วนที่ดีต้องมีคอระนอง3 4เฮ้ เศษส่วนมีกี่ประเภท เศษส่วนมีกี่ประเภท มี3ประเภทนั่นไงควรจำ เศษแท้เป็นอย่างไรหนอ เศษแท้เป็นอย่างไรหนอ
เศษนั้นหนอน้อยกว่าตัวส่วน เศษนั้นหนอน้อยกว่าตัวส่วน
เศษเกินเป็นอย่างไรหนอ เศษเกินเป็นอย่างไรหนอ เศษนั้นหนอมากกว่าตัวส่วน เศษนั้นหนอมากกว่าตัวส่วนจำนวนค้าเป็นอย่างไรหนอจำนวนค้าเป็นอย่างไรหนอ
มีจำนวนนำหน้าตามด้วยเศษและส่วน
มีจำนวนนำหน้าตามด้วยเศษและส่วน
จำไว้นะว่าเธอควรจำ จำไว้นะเธอควรจำ ก่อนจะทำให้คิดดีๆ ก่อนจะทำให้คิดดีๆ เฮ้
สวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเพลงประกอบท่าเต้นเศษส่วนนะครับครับสมาชิกในกลุ่มของพวกเราก็ประกอบไปด้วย
สวัสดีครับผมเด็กชายพีรวัฒน์วิวัฒนาธิคุณครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายภูชิตมังคุณครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายหญิงกายโคตรไพบูลย์ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายพงษ์พัฒน์ศรีแก้วครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายภูวนาถแก้วคงครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายเตชวิทย์บัวใหญ่รักษาครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายเมธิธนตัง
ตัวเล็กพร้อม พร้อมตัวใหญ่พร้อม
พร้อม
ผมก็พร้อม พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เพลงเศษส่วนหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
3 4เศษส่วนเศษส่วนเศษส่วน บวกลบเศษส่วนทำอย่างไรทำส่วนให้เท่ากันไงทำส่วนให้เท่ากันไงแล้วก็เอาเศษมาบวกลบกันแล้วก็เอาเศษมาบวกลบกัน แล้วคูณหารล่ะ แล้วคูณหารล่ะฉันทำไม่เป็นต้องทำยังไงใครรู้ใครพอเข้าใจใครรู้ใครพอเข้าใจช่วยบอกฉันทีช่วยบอกฉันทีคูณหารเราต้องทำคูณหารเราต้องทำก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนไงทุกอย่างไม่ยากเท่าไรทุกอย่างไม่ยากเท่าไรคำตอบที่ได้คือผลลัพธ์นั่นเองคำตอบที่ได้คือผลลัพธ์นั่นเอง ครับสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเพลงประกอบท่าเต้น เพลงเศษส่วนมีสมาชิกดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจินดารัตน์มันมีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพินพันธ์นันตาพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปณพรโคศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภาวดีทองคงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจิติมาแก้วดวงศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงลัคนาทองดาค่ะ
3 4 Ready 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 Go เศษส่วนเศษส่วนเศษส่วน เศษส่วนมี3ประเภท หนึ่งในนั้นก็คือเศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้นั่นคือเศษน้อยกว่าส่วน เศษส่วนแท้นั่นคือเศษน้อยกว่าส่วน ถ้าจะให้ดีต้องมีค่าสมบูรณ์ ต่อมานั่นคือเศษเกิน ต่อมานั่นคือเศษเกิน เศษมากกว่าส่วน พวกเราเข้าใจ สุดท้ายนั่นคือจำนวนค่ะ สุดท้ายนั่นคือจำนวนค่ะ เศษเกินหารกันนั่นแหละคำตอบ เศษเกินหารกันนั่นแหละคำตอบ Math Fighting เฮ
สำหรับวันนี้กลุ่มพวกเราก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้
พวกเรามีบทเพลงมานำเสนอที่ดี บทเพลงของพวกเรามีชื่อว่า
พีทาโกรัสสุดท้ายสุดท้าย
เชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้พีทาโกรัส
ขอไม่ขอ
พวกเรา นักเรียนมัธยมชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2
ปีที่2/2
มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ความยาวของด้านประกอบของมุมฉากส่วนสี่ในแผน ยาวของ
เอาก่อนเร็วๆ เจอกันแล้วเนี่ย นี่ มัน สวัสดี เร็ว
ความยาวมุมฉาก
ก็สวัสดีค่ะ ธรรมดาแหละ มึงนั่นแหละมึงก็บอกชื่อไปกัน
แล้วจะเอาอะไร
ไม่งาม ก็เลยแกล้งดู ก็เลยโอ้ ยากจังนะ
เข้าใจเหรอคะ
เอาภาษาดีกว่า
เอาไม่ลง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 ไม่
พวกเรามาเรียนคณิต ศาสตร์กัน ชื่อเรื่องพีทาโกรัสนั่นเอง ว่ามันยากไป
ก็ดี
แค่นี้คือการคิด ไหม เอา A B C D แบบนี้เข้าใจไหม แม้มีบางครั้งที่ฉันจะไม่เข้าใจ แต่ทุกๆครั้งฉันก็ทำพอผ่านไป ฉันไม่เข้าใจ ให้อภัยคนอย่างฉัน ฉันไม่รู้ว่าสามเหลี่ยมนี้จะหาความยาวอย่างไร
ไม่ใช่ เป็นงานที่ฉันกลัวแต่จริง บอกฉันที่ว่าพีทาโกรัสนั้น